การมาของ Windows 11 ที่มีอินเทอร์เฟซล้ำๆนะครับก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะลองใช้งานดู แต่พอลองใช้งานไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าบางทีเนี่ยก็ไม่สะดวกบ้างใช้งานไม่ถูกใจบ้าง รวมไปถึงมีปัจจัยอื่นๆเข้ามานะครับ ก็หันมาถาม AdminKor ว่ามันสามารถที่จะกลับไปสู่ Windows 10 เหมือนเดิมได้ไหมนะฮะเพราะเขาถนัดแบบนั้นมากกว่าแต่จริงแล้วนะครับคำตอบก็คือได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแค่ใช้วิธีการไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอกก็สามารถกลับไปใช้ได้แล้ว แต่จะทำอย่างไรนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้ใครที่เจอกับปัญหาเหล่านี้แล้วก็อยากจะทำการ rollback กลับไปเนี่ยดูที่ AdminKor ได้เลยครับ แต่เหตุผลนะครับที่ AdminKor ได้เจอจากหลาย ๆ คนที่ไปสอบถามมานะครับ ว่าทำไมเขาอยากจะย้ายจาก Windows 11 กลับไป Windows 10 เนี่ยมันก็มีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับ มามีตั้งแต่ในส่วนของ driver นะฮะบางที driver เนี่ยไปหาฮาร์ดแวร์เก่าไม่เจอนะก็มีเหมือนกันนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันติดติดขัดขัดครับเขาไม่อยากเรียนรู้ใหม่ เพราะว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ถูกปรับเปลี่ยนไปหมดเลย รวมไปถึงนะฮะบางท่านก็บอกว่าทำไม Taskbar มันจัดการยากจริงๆเลยนะฮะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงตัว Ungroup ของโฟลเดอร์เนี่ยมันหายไปไหนนะฮะ เพราะว่าบางคนเขาใช้เนี่ยเขาเปิดโฟลเดอร์มาเต็มเลยนะ เพื่อที่จะเลือกใช้งานกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคีย์ลัดสำหรับการใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนั่นคือไม่โอเค เพราะว่าเขาไม่ถนัดนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตรงต้องบอกว่ามันก็บอกกันยาก เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการปรับจูนแล้วก็ Optimize ของผู้ใช้แต่ละคนรวมไปถึงนะการปรับตัวในการใช้ตัว Windows 11 ใหม่นั่นเองนะ เพราะอินเทอร์เฟซใหม่มันก็มาพร้อมกับอะไรที่มันใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ แต่ก็หลายคนนะฮะเขาเป็นสายทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาก็คงไม่มีเวลามานั่งเรียนรู้หรือว่าปรับจูนอะไรกันสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนไปเป็น Windows 10 เนี่ยเดี๋ยวตาม AdminKor กันมาเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการ rollback กันนะครับ AdminKor ก็มีคำแนะนำอยู่ 2 อย่างนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะฮะในเบื้องต้นก็คือถ้าคุณยังอยากจะใช้ Windows 11 ต่อไปนะครับ คุณก็ต้องอาจจะต้องปรับตัวนะครับ รวมไปถึงการมองหาฟังก์ชันต่างๆนะเพื่อที่จะมาทดแทนในการใช้งานให้มันคล้ายกับ Windows 10 มากที่สุด หรือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะมองถึงในส่วนของโปรแกรมที่เป็น Third Party นะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้ฟังก์ชันการทำงานของคุณเนี่ยคล้ายกับ Windows 10 มากที่สุดนั่นเองนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะคุณก็ย้อนกลับไปใช้ที่ Windows 10 ก็ได้ครับ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณไม่มีเวลาจะต้องมาเรียนรู้ใหม่เนี่ยการใช้ Windows 10 มันก็เหมาะแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ rollback กลับไปสู่ Windows 10 นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ ให้คุณเข้ามาในส่วนของตัว Taskbar นะครับ จะเห็นได้ว่ารูปโลโก้เนี่ยบางครั้งก็คือจะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะแต่ว่าบางท่านเนี่ยจะเซตไว้ให้อยู่ทางซ้ายมือก็แล้วแต่นะครับ ให้คลิกขวานะครับ ตรงนี้แล้วเลือก Setting ครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะแตะไปที่ตรงในส่วนของ System ให้เราเลื่อนลงมาครับ มาที่ฟังก์ชันที่เรียกว่า Recovery นะฮะ คลิกไป 1 ครั้งครับ จากนั้นเราจะเห็นนะครับในส่วนของฟังก์ชันของ Recovery เนี่ยมีหลายส่วนด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ Fix Problem Without Resetting นะครับ ก็คือตัวนี้จะช่วยในการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบคร่าวๆนะฮะ เวลานั้นมันจะช่วยสแกนหาแล้วก็แก้ไขให้ ถัดมาคือ Reset This PC นะ อันนี้ก็คือยังอยู่ในโหมดของ Windows 11 อยู่นะ และสุดท้ายก็คือ Advanced Startup ตรงนี้ช่วยในการแก้ไขเรื่องของการบูตเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่ในส่วนของ Startup นั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องเข้ามาก็คือในส่วนของ Go back if this version isn't working นะครับ try going back to Windows 10 ก็คือถ้ามันไม่ work สำหรับคุณแล้วเนี่ย คุณก็สามารถ go back ได้ครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ go back ครับ ตรงนี้นะครับ ระบบเขาจะถามว่าคุณติดปัญหาอะไรก่อนที่คุณจะทำการ reset กลับไปที่ Windows 10 นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปหรืออุปกรณ์บางชิ้นนะครับ ไม่ทำงานบนเวอร์ชันนี้ ถัดมานะครับ ในส่วนของ build ก่อนหน้านี้ดูใช้งานง่ายกว่าครับ ถัดมาก็คือในบิวก่อนหน้านี้ก็คือ Windows ก่อนหน้านี้คือดูใช้งานได้เร็วกว่านะฮะ เสร็จแล้วก็มีในส่วนของก่อนหน้านี้เนี่ยคือดูมีความมั่นใจในการใช้งานมากกว่านะ อันนี้ก็ติ๊กไปนะครับ ตามความเห็นที่คุณมีนะครับ ยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทาง Microsoft เนี่ยเขาไปปรับปรุงต่อนั่นเองนะครับ หรือสุดท้ายถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเหตุผลอื่นๆ คุณก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เหตุผลไปสักนิดหนึ่ง จากนั้นก็ next ไปครับ ทีนี้มาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น check for update นะครับก็คือก่อนที่คุณจะกลับไปใช้ Windows 10 เนี่ย คือเขาอยากจะให้คุณลอง check for update ดูก่อนเผื่อมันจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ให้กับคุณได้นะฮะ คือถ้าคุณต้องการที่จะลองปรับดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับ ก็ check for update ไป แต่ถ้าคุณอยากจะกลับไปสู่ Windows 10 แล้วไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็คลิกที่ no thanks ได้เลยครับ ตรง what you need to know นี่นะครับ คือเขาจะบอกว่ากระบวนการนี้มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ คุณจะไม่สามารถใช้ PC ได้สักระยะจนกว่าจะเสร็จสิ้น ให้เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นั่นเองนะครับ อันนี้หมายถึงว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเป็น PC ไงก็ต้องเสียบไว้อยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนะครับที่คุณย้อนกลับไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องเจอกับอะไรนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้อง reinstall นะครับในโปรแกรมหรือบางแอปไปนะครับ แล้วก็คุณอาจจะเสียการตั้งค่าบางอย่างไปนะครับ หลังจากที่คุณเปลี่ยนแปลงไปเป็น Windows 11 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกลับไปเป็น Windows 10 คุณก็อาจจะต้องปรับค่าอะไรบางอย่างไปด้วยนะครับ รวมไปถึงนะฮะ Are you file backup คุณ backup ไปแล้วหรือยังนะครับ คุณสำรองไฟล์ไว้บ้างแล้วหรือยัง ถึงแม้ว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีผลต่อเรื่องของไฟล์มากนักนะครับ ที่คุณมีอยู่ แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับ คุณควรที่จะต้อง backup เอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับเมื่อคุณอ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ next ไปเลยนะครับ Don't get locked out นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณใช้ password กับการ sign in Windows 10 อยู่นะครับ ให้ชัวร์ว่าคุณน่ะรู้อยู่นะครับ คุณไม่ลืมมันนะ อะไรเงี้ยแล้วคุณก็ เพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณจะไป sign in เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะระบบเนี่ยทำการ log out ไปนะครับ กด next ครับ ทีนี้ก็บอก thanks for trying Windows 11 นะฮะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่คุณใช้งานนะครับ อ่ะ เราก็คลิกที่ go back to Windows 10 นั่นเองครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ระบบจะทำการ restart และทำการ rollback กลับไปสู่ Windows 10 นั่นเองนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งหากเครื่องคุณไม่ได้เร็วมากนักนะครับ แต่ถ้าเครื่องในปัจจุบันเนี่ยมี SSD มันก็อาจจะช่วยคุณสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเอง เอาละครับ เรากลับมาสู่การทำงานของ Windows 10 แล้วนะครับ อันนี้ก็หลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้ดีนะฮะ กับการ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหวือหวา หรือว่าปรับเปลี่ยนตรง Start Menu อะไรก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนก็ชินกับแบบนี้มากกว่านั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขนะครับ หรือว่าการ rollback กลับมาจาก Windows 11 สู่ Windows 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้เวลานะในส่วนของอมินก็เท่าที่ทดลองดูเนี่ย ก็ประมาณสัก 5 นาทีไม่เกินนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่แอดมินก็อยากจะย้ำแล้วก็สิ่งที่คุณควรจะต้องทำเลยหลังจากที่คุณ rollback กลับมานะครับ นั่นคือเรื่องแรกนะครับ ให้คุณทำการเช็คอัปเดตนะครับตัว Windows ว่ามันกลับสู่ในเวอร์ชั่นไหน หรือว่า เวอร์ชั่นใดนะครับ เป็น build ใดนั่นเอง อันนี้ลองเช็คดูนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ driver นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Device Manager นะครับ แบบนี้ ถ้ามีตัวไหนที่ติดอยู่ หรือว่าหาไม่เจอเนี่ยก็ทำการ อัปเดตนะครับ ในส่วนของตัว driver ให้เรียบร้อยนั่นเองครับ ก็คืออัปเดต driver แบบนี้นะฮะ และสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่คุณใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม โปรแกรม หรือว่า utility อะไรต่างๆ ที่คุณใช้งานอยู่แล้วก่อนหน้านี้มันติดขัด หรือว่าใช้งานไม่ได้เนี่ย ให้คุณลองเปิดดูนะครับ แล้วทำการ reinstall อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ดูว่าตัวระบบหรือว่าตัวซอฟต์แวร์ที่คุณต้องการเนี่ยใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าครับ และขั้นตอนเหล่านี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างง่ายดายเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ต้องการย้อนกลับนะครับจาก Windows 11 กลับมาสู่ Windows 10 นั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ ตรวจเช็คให้ดีๆนะฮะว่าโปรแกรมที่คุณใช้หรือว่าซอฟต์แวร์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันสามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไหมรวมไปถึงนะเกมที่คุณชอบเนี่ยมันทำงานได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณใช้งานและยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับยังไงก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะเข้าไปช่วยตอบให้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ต้องการจะจัดสเปคนะครับเข้ามาได้ที่ notebookspec.com/pc/spec นั่นเองคุณจะสามารถจัดสเปคคอมที่คุณถูกอกถูกใจ ได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปซื้อได้ทันทีครับ รวมไปถึงนะฮะอยากจะดูจัดสเปคประกอบคอมหรือว่าราคาคอมดีๆเนี่ยแวะกันเข้ามาดูได้นะครับแอดมินก็มีจัดสเปคไว้ในทุกๆ ครั้งเลยนะครับผมโอเค ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับการ rollback สู่ Windows 10 แบบนี้นะครับ ครั้งหน้ามีทิปอะไรมาให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ